สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคย
สองปอ
สองปอ ปอ และปอ ปอแอนปอ
ปอและปอ
วันนี้เราจะมา react เพลงอะไรกันคะ
มนตราเย้
ของ
คุณเก่งฮาริ
<laughs> ของพี่เก่งของเรานั่นเองของเรา
ของพี่เก่งลูกแม่ของเราอุ้ยขอขอว่าไว้ตรงนี้เลย
<laughs> ของพี่ Keng Harit นั่นเองนะคะ ก็
ถูกต้อง
เพลงออกเมื่อวานนี้เนาะแต่ว่าพวกเรายังยังไม่ได้ดูพยายามที่จะไม่ดูแต่หนูว่าฟังเพลงแล้วแต่พี่ปอยัง
ยัง
ยังไม่ได้ฟังเต็มใช่ไหมฟังแค่แบบตอนในหนังปะ
ใช่ ฟังแค่แบบในซีดีใช่
เออในซีรีส์ก็ตื่นเต้นมากๆ
อดใจไว้
ก็วันเพลงนี้ได้พระเอก เอ็ม วี อะไรนะ
อุ้ยพระเอก เอ็ม วี อ่ะ
ร้อยล้านปะกี่ร้อยแล้วอะ
ล้านล้านไม่ใช่เหรอร้อยล้านล้านวิวไม่ใช่
ร้อยล้านวิวปะ
ร้อยล้านเหรอ
เออจริงๆลองเปิดดูดิ
ขอโทษนะ ขออนุญาตนะทุกคน
ขอดูข้อมูลขอ research แป๊บอ่าทุกคนไป
ขอดูข้อมูลก่อน
research มาแล้ว จริงๆร้อยล้าน
โอเค ร้อยล้านวิว
ได้พระเอกร้อยล้านมาแสดงคู่กันด้วยค่ะคุณแม่แต่ว่า ตื่นเต้นโอเคเราอย่าไปพูดเยอะ มันเปลืองเราจะ
เราอย่าไปพูดเยอะเราไปดูกันเลยดีกว่า
ได้ดูกันเลยอุ้ยน้ำลายแตกเลยอ่ะ เฮ้ย
อืม
อืม
โอ้ยภาพเป็นแบบ
พอหนุ่ม
เฮ้ยคิดถึงไอ้นี่แหละ <laughs> พี่มันแบบ โอ
โอ้โห้ หล่อใช่ไหม
โอ้ โอ้โห
กระจก
อุ้ย
อุ้ย
เลิ
อุ้ย
ศ
เลยเลยเลยเหรอ
เลิศเหรอ
อู้
อุ้ย อ
ชุดสวยมืาก
ม
เป็น feel เหมือนผ้าเขาเรียกผ้าอะไรอะ
อืมอืม
พี่หนูกลั้น
อยากกลับอ่ะ
พอจ้า แม่หนูมายัง โอ้โหเสื้อมันแหวกอะไรขนาดนั้นนะ
พ่อหนูชื่อ พ่อหนูชื่ออะไรกระดุมไม่ทำงานไม่ใช่เสื้อตัวนี้ไม่มีกระดุม
ไม่มีด้วยซ้ำ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเป็นแบบยันอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออนั่ง จะไปนั่งอะไรนั่งกรรมฐานเหรอ
โอ้ยเหมือนตามหาเหมือนตามหาแบบเก็บเศษกระจกแบบเศษเสี้ยวของเขามาต่อกันเพื่อ
อ๋อ
เพื่อให้เขาแบบอยู่กับเราอะไรอย่างงี้ป่ะเฮ้ย
อ๋อนี่ไงโอ้ยอย่าดิ
เสียหายแล้ว
ใส่แล้ว อุ้ยสวยมากอุ้
โอ้ ย
ย คนลุกนะอันนี้ทำถึงมาก
อ่ะโอ้ยจริงจริงโอ้ยโอ้ยคนรู้จริง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยนั่งนั่งนั่งสมาธินั่งกรรมฐานเลย
เออเหมือน
เราแบบวิงวอนหาเขาว่า
เหมือนเก็บอ๋อเหมือนเหมือนเก็บเศษเสี้ยวแบบวิญญาณไอ้ feel ในปรมาจารย์ไอ้ โอ้ยโอ้โห เอาฉากนี้ไปเลยเหรอโอ้คุณจะเคซี่
คนรู้คนรู้คนรู้
ตายแล้ว เห็นไหมเอาแบบ
โอ้ยจะร้องไห้แล้วนะ
เหมือนแบบ feel แบบเก็บเก็บวิญญาณเก็บแบบอะไรเงี้ยแบบมาต่อกันแบบ
ก็รักเขาอุ้ยภาพสวยมากอ่ะ
เพื่อให้มาแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
อยู่กับเรา
อื
อุ้ยเหมือนดอกไม้นี้แบบเป็นตัวแทนของ
มน่าสงสาร เอออุ๊ยขนลุก
น้ำปิงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้ำปิงอะไรนะ
อุ้ย
ชื่ออะไรนะเข็ม
เข็ม
โอ
อุ้ยภาพสวย้มาก
แล้วเขาแบบขนาดภาพเขาวันเนี้ย
เนาะ โอ้โหอุ้ยแบบอยู่ในความทรงจำคือไม่อยากให้เขา
โอ้ยโอ้โห เออ
ไม่อยากให้เขาแบบวิงวอนอะให้เขากลับมาอุ้ยแกอย่าฉาย
แบบไม่เออเออแบบไม่ให้ โอ้
อีพีแปดบ่อย
บอระเพ็ดขมไหมครับเอ้ยไม่ใช่บอระเพ็ดอะไรวะฟ้าทะลายโจร โอ้ยคุณดูถูกเรื่องไหมเนี่ย โอ้ยดูดิโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยภาพสวยมากเลยอะแบบ
ปากสั่นแล้วจะร้องไห้แล้วเนี่ย โหยอมยอมทุกอย่างอะ
อือหือ
โอ้ยเจอกันแล้ว
แบบเออหมดแล้วอะ
อืมยอมทุกอย่างเพื่อแบบ เพื่อให้เธออยู่อ่ะ
อยู่กับฉันเถอะอะเออ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยทำดีมากเลยโอ้ย สายตาดี
เฮ้ยกอดแล้วอุ้ยแล้วเป็นแบบเป็นสายตาที่แบบโหยหามากอ่ะที่แบบรักคนนี้มากอ่ะ
โอ้ย เออแบบนี่แหละเออ
เฮ้ย
แบบ
เสียเธอไปไม่ได้
เสียไปเออเสียทำไมไม่ได้จริง
โอ้
ๆโอ้ยโอ้ย
ยจะร้องไห้ สลับอารมณ์ไม่ทันแล้วพี่
สวิตอารมณ์ไม่ได้แหละ
โอ้ย
เฮ้ย เหมือนโดนจริงเลยเนาะเมื่อกี้ อุ้ยมันโหยหามากเลยอ่ะมันแบบ
โอ้ยเนาะ
วิงวอนแบบ
โปรดอย่าจากฉันไปโอ้ย
โอ้ ย โอ้ยอาร์ติส
อาร์ติส เฮ้
เก่งอาร์ติส
ย โอ้ยดีใจกับเขาอ่ะ
โอ้ยนี่ว่าโอ้ที่แบบเขา
ในที่สุดก็หากันเจอ
เฮ้ ย
<laughs> จะร้องไห้
จะร้องไห้
อืมอืมอันนี้อันนี้แค่
จะร้องจริงไม่ได้พูดเล่นเลยอะ
อันนี้แค่เพลงยังแบบขนาดเนี้ย
แล้วสาวนี้อะ
<laughs> สาม
ทิชชู่เข้าเราได้เลย
โอ้เฮ้ยดีมาก
อุ้ย
เออพูดไม่ออกเลยอ่ะขนลุกไม่หายเลยอ่ะ
ดีมากเลยอ่ะ คือ คือพอเห็นแบบเริ่มตามเก็บกระจกคือเริ่มคิดแล้วว่า
อืม
แม่งเหมือนเหมือนคนที่แบบตามเก็บดวงจิตของแบบ
ตามหาเออเออ
คนที่รักมากๆเพื่อมาแบบรวมประกอบทำพิธีเพื่อให้เขาแบบกลับมาเออมันต้องใช่แบบนี้แน่เลยอ่ะตอนนั่งกรรมฐานเนาะตอน
เออใช่แล้ว ใช่แล้วก็แบบเห็นไหม ใช่แล้วตอนนั่งสมาธิแบบ เออสวยมากภาพสวยมากแล้วก็แบบวิงวอนจริงๆเออกีบกุหลาบกีบกุหลาบชมพูปะ
ภาพสวยมากแล้วเป็นแบบกลีบกลีบกุหลาบปะ กลีบกลีบเออแบบเป็นเหมือนเหมือน เหมือนตัวแทนน้องเนี้ยเนาะ
โรยมาเอออุ้ยขนลุกตอนนั้นแบบฉากนั้นขนลุกจริงตอนนี้ก็ยังขนลุกอยู่อุ้ยทำดีมากแล้วภาพแสงสีสวยมากซึ่งเพลงก็คือไม่ต้องพูดเออไม่ต้องพูดถึงว่าเพลงก็คือแบบดีมากอยู่แล้วอะแบบ
เออทำดีมาก ดีมากคือมันดีตั้งแต่แบบเราได้ยินในซีรีส์
ในซีรีส์เออคือเพลงติดหูมากแล้วก็แบบ
คือมัน
แล้วเสียงเข้ากับเก่งมากอะ
แล้วเสียงฮาริสอ่ะ เออ
อืมมันแบบมันวิงวอนจริงๆที่จะแบบอืมมันอ้อนวอนต่อทุกอย่างแล้วเพราะ
มันอ้อนวอนมันแบบ มันมันพร้อมเกาะขาแบบทำทุกอย่างให้แบบให้เธอยังอยู่
ใช่ ให้เธอยังอยู่แบบไม่อยากเออ
ให้เธอกลับมาไม่ให้เธอไป
ใช่ยังไงก็แบบเขาทำทุกวิถีทางแล้วอะ
เออเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่า ยอมหมดแล้ว
ยอมหมดแล้วคือทำทุกอย่างเพื่อเพื่อเข็มหมดแล้วทุกอย่างจริงๆ
ทำอะไรก็ได้ เออทำทุกวิธีแบบ
จนแบบตอนนี้ต้องแบบวอนขอแล้วอะวอนวิงวอนแบบคุกเข่าอะ
เออ ใช่เพราะว่าแบบเออเออ
อุ้ย
feel แบบขอขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอะ
เนาะแล้วแบบ
เหมือนตอนที่แบบทำพิธีที่แบบขอเทพเทวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ โอ้อุ้ย
ตอนนี้ก็คือแบบหมดหนทางที่จะ ทำอะไรก็ตามให้แบบคนที่รักยังอยู่คนที่รักไม่ไป
จริงคือ คือพ่อครูเขารักแบบเขารักเข็มมากจริงๆแบบ
แบบอ้อนวอน จริงแล้วทนุถนอมน้องมากแบบ
มาก นี่แต่ อี พี หกด่าสาดเลย
อ๋อ <laughs> ขาดน้ำตาล
แต่ไม่เป็นไร อีพีนี้ให้อภัยแต่ว่า
ไม่เป็นไรให้อภัย
อี พี เก้าเดี๋ยวดูกันอีกที แต่มันต้องต้องเศร้าแน่เลยอ่ะแค่เพลงปูมาแบบ
ใช่เดี๋ยวแม่มีแม่มีสมุดจด จดความดีนะ พิมพารัน
<laughs> เออพิมพลันเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแม่น้องเข็มเลยเอา
เออ อุ้ยแต่ดีมากเลยอ่ะ
แต่เพลงแบบดีจริงๆ
เพลงดีอ่ะ
นั่นแหละทุกคนก็ฝาก อุ้ยเราก็ดีใจกับเก่งมากที่แบบมีเพ่ลงแล้วอ่ะ
ใช อืม อืมเป็นแบบ
อืมนี่
เห็นเห็นน้องทวิตเนาะว่าแบบเป็นเป็นเพลงแรกที่แบบร้องประกอบซีรีส์เองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เนาะเออ ใช่แล้วพออ่านแล้วเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราดีใจกับคนคนนี้มากจริงๆเลยว่ะแบบ
ภูมิใจอ่ะ
ดีใจกับเขาที่เขาแบบโดนค้นพบอ่ะ
ถูก ถูกค้นพบ
เออถูกค้นพบแล้วอ่ะในที่สุดอ่ะหลังจากที่เขาแบบพยายามมานานทั้งเก่งทั้งน้ำปิงทั้งเฟิร์สวันทั้งเติ้ลเลย
อืม ใช่ใช่
คือดีใจด้วยจริงๆที่แบบเขาถูกค้นพบจากใครหลายๆคนเราด้วย
แม้กระทั่งเราที่
ใช่
เราไม่เราเราไม่ได้ตามมาตั้งแต่แบบแรกเพราะว่ามันจะมีบางคนที่แบบเขาตามมาตั้งแต่แรกเลยอะ
ใช่ครับเออถ้าหนูเป็นคนนั้นหนูคงจะร้องไห้ทุกวัน
เออคงคงจะร้องไห้ทุกวันแค่ตอนนี้เราก็แบบ
เออ ก็ดีใจ
ดีใจมากดีใจแทนแบบแฟนคลับที่แบบ
ใช่
เดินทางกับน้องตั้งแต่แรกอะเออนี่นี่รู้สึกว่าแบบดีมากเลยที่
อืมอืมอืม
ทุกคน
ถูกค้นพบ
ทุกคนแบบว่าค้นพบน้องแล้วน้องก็แบบถูกค้นพบถูกใครหลายๆคนค้นพบ
เออเออ จริงเหมือนเป็นเพชรอะเนาะตอนเนี้ย
แม้จะเป็น ใช่
เพชรที่ถูกค้นพบแล้วเจียระไนแล้วเออก็
ถูก ถูกเจรไนมาอย่างดีแล้ว
ดีใจกับ
ดีใจกับ
ทุกคนด้วยจริงๆอืม
เด็กๆทุกคนเลยอะ เราจะสนับสนุนน้องต่อไป
เออจะสนับสนุนน้องแล้วก็
เพราะอะไรเดินตก <laughs> ก็นี่ไงมันมันคือการที่เออเราเราเห็น
<laughs> เราโดน เราก็ค้นพบเหมือนกัน
เราเห็นใช่เราเห็นแบบความสามารถเห็น
อืม
อะไรอย่างงี้น้องต่างๆอืม
ใช่เรื่องการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
เป็นที่พูดถึงมากเลยตอนนี้เขมจิราคือดังดังจริงๆในประเทศไทย
ถูกเป็นเป็น คือพูดตรงๆว่าใครก็รู้จักนาทีนี้คือทุกคนรู้จักเข็มจีราต้องรอด
อืม
พูดตรงๆคือที่ทำงานนี่ก็รู้จัก
อืม จริง
แล้วทุกคนพูดกันว่ารอแบบรอจบคือเข้าใจหลายๆคนเพราะว่านี่แบบจริงๆก็จะแบบดองไว้ดูแต่แบบไม่ได้อะแบบไม่ไหวอะเออแบบต้องดูเพราะว่าแบบถูกค้นพบแล้วมันเราแบบพบแล้วอะแล้วเราจริงๆเราก็เราก็ติดตามมาอยู่นะเข็มจีราต้องรอดอะ
อดใจไม่ไหวแล้วอืม จริง จริง อืม ถ้าหนูหนูแบบตามมาตั้งแต่แบบ
อืม
pilot ออก
อืมอืมอืมเออตอนไพลอตพี่ก็ได้ดู
คือตามเป็นแฟนนิยายมาก่อนแล้วกัน
เออ
เออ เป็นแฟนนิยายมาก่อน
ใช่
พอแบบ เพราะมันมันชื่อเหมือนเราก็เลยแบบตาม
เออ
มามาดูปุ๊บ อุ๊ย คนนี้เล่น อุ๊ย คนนี้เหมาะเหมือนพ่อครูจังอ่ะเรายังไม่ได้แบบไอ้นี่เก่งมากเลยแบบ
โอ้ยแต่ว่าแต่ว่ามันมีรูปมันมีรูปหนึ่งที่แบบเป็นไวรัลที่รูปปกอะที่แบบนั่งเขา
อ่า ใช่ใช่
โอ้ยคือนั้นเหมือนตกมากแล้วก็แบบเหมือน
อันนั้นคือแบบ คือตบมือเลย
เหมือนรูปนั้นอะตก ตกหลายๆคนเพราะว่าแบบรูปปกกับรูปแบบ
ตกหลายๆคนได้ใช่
ตัวนักแสดงอะ
ใช่
เหมือนกันมาก
ใช่
แบบดีมาก
คือ pilot ว่าดีแล้วอะพอมาเห็น teaser ที่เขาแบบมีแอบปรับบ้างปรับทรงผมพ่อครูปรับอะไรแบบปรับพานบายสีข้างหลังอะไรเงี้ยโอ้โห
ใช่ ปรับให้มันเข้ากับเออเออนะนะอะไรเงี้ยใช่
สุดยอด
ทำดีมากเลยแล้วก็ ดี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 
เออดีดีดีใจมากที่แบบซีรีส์ไทยก็ได้ค้นพบอีกหนึ่ง
ใช่
คนคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเก่งจริงๆ
ผีไทยไม่แพ้
<laughs> พี่พี่ลำพึง
ผีผีไทยแล้วก็หมอผีไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
จริงหมอผีไทยใครจะคิดว่าหล่อขนาดนี้วะ
เออ
เออ เป็นไวรัลอุ๊ย อะไรอะ
จริงไวรัลมากทุกวันนี้แมสทั่วบ้านทั่วเมือง
อ่ะก็ จริง
ขอให้ แมสยิ่งขึ้นไปปังยิ่งขึ้นไป
อืมแล้วยิ่งโอ้ ก็เออ นั่นแหละ เราก็ดีใจกับน้องด้วย
เราเป็นแบบ
เป็นตัวเล็กๆใช
หนึ่งกำลังใจเล็กๆเป็นแบบแรง่ใจเล็กๆให้น้องละกัน
จริงก็
ที่แบบอยู่ตรงนี้
support support แบบส่วนเล็กๆ
อืม
เนาะ
ใช่
อืมก็
ถึงจะแบบเออเพราะเราแบบเป็นต่างจังหวัดเนาะ
ใช่ใช่
อืม
support ส่วนเล็กๆ แต่ว่าลงช่ำ
ลงช่ำ
ลงกิจกรรมช่ำแต่ไม่ได้
อะไรที่ลงได้ ก็ลง
<laughs> ที่เก่งน้ำปิง ไม่ใช่ที่ไม่เห็นหน้าเราไม่ใช่เลยนะ ไม่ได้ <laughs> สักที
<laughs>
พี่ลงนะหนู พี่ลงนะพี่ลงนะแต่พี่ไม่ได้
เออเอ้ยแต่ว่าแต่ว่าเราก็มีดวงในแบบที่เรากดบัตรเนาะ
เออใช่ใช่ก็มีบ้าง
เออ เรามีดวงนะทุกคนพูดไปเราได้นะห้าต่อสองอ่ะ
มีดวง เออ เออ ได้ห้าต่อสองนะเออ
เออ
น้ำปิง
นั่นแหละ
น้ำปิงบอกว่าให้มาหากันบ่อยๆ เออ
โอ้เราออกไหม
เออ ฮะ
เราออกเลยไหม
เราออกจากงานเราไปอยู่กรุงเทพดีกว่า
ใช่ใช่
เพราะว่าน้ำปิงเป็นคนบอกว่าให้มาเจอกันบ่อยๆ
ใช่
อืม จบ โอเค
<laughs> โอเค
ทุกคนฝากเพลงของพี่
โอเค
Keng Harit ด้วยนะคะ ชื่อเพลง
ใช่ครับมนตรา
มนตรา ตอนนี้ก็น่าจะเข้าสตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้ว
ใช่อ๋อเมื่อกี้แอบเห็นมีแบบในไลน์เมโลดี้แล้วด้วย
อ่า ไปโหลดกันเยอะๆคือมัน
ทุกคนไปโหลดไปโหลดกันเดี๋ยวนี้จะไปโหลดตั้งแล้ว
จริง
ตั้งเสียงรับสาย
ก็แล้วก็อย่าลืมมาดู เอ็ม วี คือ เอ็ม วี ดีมา
อุ้ยเอ็ม วี ดีมากภาพดี
ก เออ อยากกราบคนทำคือเก่งมากเก่ง
การสื่อสารดี
อืม
แบบเขาเรียกว่าอะไรการตีความที่เขาเอาแบบมาตีความเนาะความหมายระยะของภาพอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบกระจกเศษกระจกที่เอามาเรียงรวมกันแล้วก็เป็นแบบภาพ
อืม อืมใช่ อืม
ภาพเขมน้องเขมสะท้อนอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
ใช่อุ้ยแล้วชอบแบบชอบตอนตอนนั่งทำกรรมฐานมาก
เออ การตีความ
แล้วก็ชอบแบบตอนที่เขามาเจอกัน
ใช่
อุ้ยชอบทุกทุกตอนเลยคือแบบดีดีดีเออชอบเก่งน้ำปิงใครจะใครจะเก่งอะไรแต่ก็ช่าง
ชอบ ชอบเก่งน้ำปิง เออ ใครจะเก่งอะไรก็ช่างแต่เราเก่งน้ำปิง
แต่เราเก่งน้ำปิงจบ
โอเคจบจ้าไปแล้วเลย
โอเคทุกคน ฝากด้วยก็วันนี้เราจะไปแล้ว
ใช่
<laughs> เราจะไปนั่งดูเพลงสมมุติของน้องน้ำปิงต่อ
อ่า <laughs> ไปค่ะบ๊ายบาย
โอเค ไปแล้วครับ